วันนี้มีความเป็นห่วงครับ ในการตั้งบุคลากร ให้เข้าไปทำหน้าที่รับผิดชอบ ในงานด้านใดๆ เพราะแต่ละคนมีภูมิหลัง ที่อยู่เคียงข้าง ประชาชนประชาธิปไตยหรืออยู่เคียงข้าง ของซากเดนรัฐประหาร เสริมอำนาจรัฐประหารให้อยู่ได้ นานถึง ทศวรรษที่ผ่านมา แต่คราวนี้ ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ ให้มีตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบ งานด้าน กฎหมาย ผมก็เป็นห่วงเท่านั้นนะครับไม่มีเจตนาอะไรแต่ยังกังวล เรื่องอดีตที่ผ่านมาเรื่องจุดยืน เรื่องความคิดเห็น ที่ไม่ใช่วิญญาณของนักกฎหมายหลายต่อหลายครั้ง ความเห็นต่างนั้นมีได้ อยู่ที่ไว้ใจได้หรือเปล่า เกือกกลัวลาคีข่าว ฉายาเฉา ศรีธนญชัย จิ้งจกมากสี ดีกรีศรีธนญชัยครับ ผมเป็นห่วงนะครับ ไม่ทราบว่าจะหมายถึงใครแต่ฟังผมพูดแล้ว วันนี้ ต้องให้ระวังเนื้อระวังตัวดีๆครับคนเราจะปรับเปลี่ยนทันทีมันไม่ได้ครับเพราะที่ไปที่มาบุคลากรที่มีความสามารถด้านกฎหมายมีเยอะครับทำไมต้องไปเลือกเอาจิ้งจกมากสีศรีธนญชัยมาทำงานที่มีเกียรติเช่นนี้ครับ